มันจะเร็วขึ้นด้วยนะ มีดมา เฮ้ย ออกง่ายมันได้ฟรี แต่ไม่ฟรีนะ เฮ้ย จะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมบาวีจากช่องสายแจก500,000 สาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมวันนี้นะครับ Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามา ใครเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผู้ชม หน้ากิจกรรมนะครับอ๋อ สกิลสกิน ALOK เฮ้ย สกิลสกินคืออะไรวะ ขออ่านหน่อยนะครับ ขออ่านหน่อย สร้าง ออร่านะครับ 5 เมตรนะครับผู้ชมนะ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 15% โห ของแท้เลยว่ะ เราต้องจัดนะนี่ สกิลนี้ แล้วก็ เพิ่มเลือดอีกนะ 5 หน่วย ต่อวินาที ว้าว เป็นระยะ 10 วินาทีเลยนะครับ เอฟเฟกต์ไม่สามารถ ซ่อนทับได้นะครับ cooldown 45 วินาทีโหย เราต้องจัดแล้วนะครับผู้ชม เลือกนะฮะ นี่ แล้วก็รางวัลพิเศษเรา น่าจะเป็นไอวอลแล้ว เอาจัดไป ยืนยันครับ แล้วเราก็มาสุ่มเลย โอ้โห เราต้องสุ่มมาแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง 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 เราต้องสุ่มมานะครับ รางวัลมันจะมีอยู่ มันจะมี 1 2 3 4 5 6 โอ้โห ของดีก็ไม่มีแค่2อย่างนี้เนาะ เราต้องเอาแต่มันต้องแพงนะผู้ชม มันมี 500 800 800 1,000 1,000 กว่าเพชรนะผู้ชมนะ โอ้โห มาลุ้นนะว่าผมจะได้ตอนที่เท่าไหร่ ตอนที่กี่เพชร อันนี้เปิดไว้ทำอะไร ไม่อยากดูอ่ะ ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เราจัดเลยดีกว่า 9 เพชร ไม่แน่นะ ออกมา ออกแน่ 9 เพชรนะ นี่แน่ ไม่ออก ต่อครับ ของเกลือออกหมดอะ ปกตินะ ผมสุ่ม แล้วของดีค่อยออก ทีหลัง นั่นนี่ มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะผู้ชมนะ มันจะเร็วขึ้นด้วยนะ มีดมา เฮ้ย ได้เลย เฮ้ย ได้เลย เฮ้ย ทุกคน สุดยอด ไอ้ท่าทางใหม่ดิ มันเป็นแบบไหนอะ นี่ เฮ้ย ของแท้ครับของแท้ ออกง่ายมันได้ฟรีแต่ไม่ฟรีนะ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ นี่ไงเรียบร้อย ไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย เฮ้ย สุดยอดอ่ะ หมดกี่เพชรวะเนี่ย ดูก่อนหมดกี่เพชร 9 29 3 100 150 200ไม่ถึง300เพชรอ่ะ ใช่ไหม น่าจะไม่ถึง300เพชรนะทุกคน แต่ผมได้แล้วว่าเฮ้ย ไอวอลต้องเอาไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไอวอลเฮ้ยไอวอลผมเยอะแล้ว ผมได้แล้วว่ะ แล้วเราก็ต้องมาใส่ ใช่ไหม ขอดูก่อน skill ตัวละครเหรอ ผมยังไม่เข้าใจอยู่ skill คืออะไรวะ เราดูกันก่อนนะผู้ชม ไหน นี่เหรอไม่ใช่แล้ว นี่ครับผม เป็นพิเศษเลยนะเฮ้ย เราต้องใส่ ดาวให้ด้วย นะครับ นี่เราได้มาแล้วนะ เราก็เอา ปืนออกนะครับ มา เราจะลองดู มันจะเป็นยังไง มันจะเต้นให้เราดูหรือเปล่า เอ้า ไม่เห็นเต้นนะ งงกันสิบหายเลยตอนนี้ ใครวะเนี่ย อ่ะรับก็รับอ่ะ โอ้ย คือเราได้มาแล้วอย่างงี้เหรอ นี่เหรอ โอ้โห เราต้องเอาไปใช้ใน 4v4 แล้วนะครับ มันคือ skill เฮ้ย ตามนั่นแหละนะครับผู้ชมนะ ไปแล้วคลิปนี้เอาเป็นว่า ออกง่ายมากนะครับ สมตามผมนะ